สวัสดี FC สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนา วันศุกร์ที่21 มิถุนายน 2567 เมื่อคืนนี่ลาวพัฒนาออก459ล่างก็คือออก54พี่น้องโชคมานกันบ่ กับเลขมีที่มาเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่พี่น้องแต่เป็นตกกลับมัดทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ เลขออก59อันนี้เป็น95เป็นตัวเน้นพร้อมพี่น้อง ส่วนเลขวิ่งนี่มาทั้งบนทั้งล่าง เก้ากับมา4กับมานี่ เก้ากับมา4กับมา ส่วนล่างนี่มาตกกลับบนก็เป็นตกกลับล่างก็เป็นตกกลับนี่พี่น้องนี่ มาทั้งบนทั้งล่าง มันเป็น4 4 9 5บ่เข้าเนาะพี่น้องนี่บ่เข้าวัน นี่เป็น6 3ตัวไม่เข้า2ตัวนี่เข้าบนล่างแต่เป็นตกกลับทั้งบนทั้งล่าง เลขบนออก59อันนี้เป็น95ล่างกับ54เป็นอันนี้เป็น45เข้าตกกลับทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะของเลขมีที่มาเข้าบนเข้าล่างได้พี่น้องได้อเพราะว่าเพิ่นก็บอกแล้วอยู่แล้ว บนล่างไปกลับเพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เอาพี่น้อง FC ท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม ประกาศคู่มือแล้วพี่น้อง เพีย FC เข้ามาใหม่ ก็อยาก เพีย FC เข้ามาใหม่อยากเข้ากลุ่ม เข้าฟรีออกฟรีบ่ได้เสียเงินวางแนวทาง ให้ ห้าน้อย ลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยพี่น้อง เข้าฟรีเด้อพี่น้องเด้อ FC พี่น้องท่านใดสนใจก็ สแกนไลน์มาได้ เบอร์ก็ได้พี่น้อง เบอร์ก็ได้สแกนไลน์ก็ได้ ID ไลน์มาได้ตามเบอร์นี่แหละ เอามาเบิ่งแนวทางเลขมีที่มา วันศุกร์ ศุกร์ที่21 ลาวพัฒนา วิ่งลูดบนล่าง 3 3กับ4 3กับ4เพิ่นให้เน้นที่4ให้4 4สิบ่ไปบ่4สิอยู่บ่ มันเน้นให้ที่4เมื่อคืนนี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างมาทั้งเก่ามาทั้ง4 3 4เนี่ยให้ทุกงวดบ่มาจักงวด32 34 35พระเพื่อน34เนี่ยให้มาสองงวดแล้วบ่มาจักงวด35 36คันเพิ่นให้3ก็คือรูด3แล้วเนาะพี่น้อง คืองวดที่ผ่านมาคันรูด9ก็ได้รูด4ก็ได้ 39นี่ พอเพื่อนหลัก3นี่ขาด31 30 38 37ตัวนี้ เอา4 5ก็มาดูเถอะ เมื่อคืนนี่ก็มาหา4บัดที่มา4 5 4 6 4 8ขาด47เลยพี่น้องข้าม47ละ49ข้าม47บ่มีอะไรบ่มี47 5 4 8 5 4 9ส่วนเลข3ตัว548 549เลข3ตัวได้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข2ตัวเพิ่นมาเน้นให้ คือเมื่อคืนนี่ก็เข้าตัวเน้นได้หา995แต่หา4เป็นตัวกันตัวร่องเข้าตัวกันตัวร่อง พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ วันศุกร์ที่21มิถุนายน2567ลาวพัฒนาเลขมีที่มาวิ่งบนล่าง3กับ4เน้นที่4ส่วนจับคู่ก็คือ32 34 35 36 3 39 45 46 48 49เน้น48 49เน้น2คู่2หางคือเก่า ส่วนเลข3ตัวเนี่ยคือ548 549ได้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกะจัดขัดกระพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง มักกะจัดขัดกระพาน ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม ขอให้พี่น้องโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม